สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ ทางช่อง YouTube 1357 Channel เดี๋ยวผมลงแนวทางลาวพัฒนาให้นะครับนะ15 สิงหาวันศุกร์ที่ 15 สิงหา 2568 นะครับ มาลุ้นกันว่าสูตรจะผ่านไม่ผ่าน5งวดติดแล้วนะครับนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าเข้านะ5งวดติดนะครับที่ไม่มาให้นะ สูตรของผมไม่เดินต่อเลยนะครับ คุณผู้ชมก็ลองชั่งใจดูนะครับว่างวดนี้ จะตามหรือไม่ตามนะครับนะ <laughs> แต่ว่าผมลงให้ปกตินะครับ ผมลงให้ปกติ แต่ว่าใน 2-3 งวดหลังสุด ผมไม่ได้ลงคลิป ผมแค่โพสต์ให้แค่นั้นเองนะ ผมมีอยู่2สูตรคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ2สูตรนั้น วิธีคำนวณด้วย แต่ว่าตัวเลขที่ผมคัดให้นะ ก็คือเด่น1กับ0ชุดเน้นจะเป็น 404151 ชุดรอง 2101 2071 ชุดกัน 910052 นะครับ 541 540 ลุ้น1ตัวเดียวบนล่างเน้นที่บน มันจะมีสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรเลขบนโดยเฉพาะนะครับนะ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งที่เป็นสูตร บนล่าง ผมจะใช้สูตรที่เป็นเลขบนนะเป็นหลักนะครับ ก็คือเอามาเป็นชุดเน้นอยู่2ชุด แล้วก็จับชุดที่ มาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยก็คือ51นะอยู่สูตรหนึ่งอยู่ชุดหนึ่งนะครับนะ ก็ตามนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวก็ไปดูรายละเอียดผมฝากคำเตือนนิดหนึ่งคุณผู้ชม ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นห้ามนำเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ หรือว่าจะรับแนวทางได้ที่กลุ่มไลน์ฟรีนะ ไปที่แอปไลน์พิมพ์ @v995 กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ไปแอปไลน์พิมพ์ตามนี้เลยนะ @v995 กดเข้ากลุ่มฟรี มีรัฐบาลไทยให้ด้วยนะครับ รัฐบาลไทยงวดที่แล้วนั้นแตกนะ10 15 16อีก2วันนะครับ อีก2วันรัฐบาลไทยมาละ ก็ลองเข้าไปดูเข้าฟรีอยู่ฟรีนะครับ สูตรมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ก็คือผมจะใช้สูตรนี้เป็นหลัก เป็นสูตรใหม่นะครับงวดที่แล้วนั้นให้เด่น0กับ1แต่ว่าผมดึงเลข0นะครับ ดึงเลข0ก็ไปเข้าแค่ตัวรองก็คือเข้าที่เลข1แต่ว่าคู่ชุดนั้นไม่ติด คู่ชุดไม่มานะครับแต่ว่ามี1อยู่ อันนี้เป็นสูตร3ตัวจับคู่กับ2ตัว 0 0 0 1 2 0 2 1 4 0 4 1 ลองลุ้น40กับ41ดูนะครับผมดึงไปเป็นชุดเน้นอยู่2ชุด วิธีคำนวณสูตรแรกเนี่ยที่เป็นสูตรคู่คี่นะครับงวดนี้จะได้เลขคู่นะใช้หลักแสนกับหลักพัน เอามาบวกกัน ตัวแรก แล้วก็มาบวกเพิ่มอีก2แล้วก็มาบวกเพิ่มอีก2นะครับวิธีทำย้อนหลังเหมือนกันแล้วก็สูตรที่2ใช้หลักแสนหลักพัน2ครั้งหลักร้อย ได้0กับ1แต่สูตรพวกนี้ผมทำมาหลายงวดละเพียงแต่ว่าผมไม่ได้จับคู่ชุดนะครับ ผมคิดว่าสูตรที่ผมให้ไปมันน่าจะแม่นน่าจะผ่านมันไม่ผ่านให้นะ ถ้าว่ากันเฉพาะบนนะสูตรนี้เดินบนนะตั้งแต่งวดแรกที่ออก72นะครับ มันจะเป็น27เข้าตัวกลับ17เข้าบนนะครับ24เข้าตัวกลับบน73เข้าบน03เข้าบน83เข้าบน แล้วก็งวดที่แล้ว34นะครับ ออก34ได้43เพราะว่ามันเป็นสูตรเลขเด่นนะผมก็พยายามคัดนะ พยายามคัดว่าอันไหนบนก็คือบนอันไหนล่างก็คือล่างนะครับมันจะได้ตามง่ายหน่อย แต่ว่ามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับคุณผู้ชมนะมาลุ้นกันว่าสูตรนี้มันจะ เป็นยังไง เอา40 40 41นอกนั้นก็จะเป็นตัวรอง จะเป็นตัวรองอยู่3ชุดนะครับในเนี้ย21 01 20ก็จะมี00เนี่ยผมเอามากันไว้ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตร6ชุดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดินอยู่ประมาณ6งวด งวดแรกที่ออก17นี่ก็เข้าบนนะครับ42เข้าบน94นี่มาล่าง03ขึ้นบน66ลงล่างแล้วก็งวดที่แล้วออก19เข้าที่เลขล่างนะครับ ลงให้งวดนี้งวดแรกเหมือนกัน ถ้าจับโครงสร้างมันก็จะมีอยู่ประมาณ6ชุด51 52 71 72 91 92ผมตัด ที่ผมไม่เอาไปมีอยู่2ชุดนะ ก็คือชุดเนี้ย แต่9119นี่งวดที่แล้วนี่มันมาแล้วนะ ผมว่าก็ไม่น่าตามหรอก มัน จะมี51 52 71แต่ที่ผมเก็งไว้ก็จะเป็น51 52นะที่ค่อนข้างที่จะสวยหน่อยนึงสำหรับสูตรนี้นะ ใช้หลักแสนหลักหน่วยบวก2ก็คือสูตร3ตัวนะครับหลักหมื่นหลักร้อย2ครั้งบวก9คือสูตร2ตัว จริงแล้วผมมีสูตรอยู่เยอะแยะนะครับสูตร2ตัว แต่ว่าถ้าเอาไปจับคู่ชุดแล้วมันไม่ค่อยมาอย่างสูตรเนี้ย สูตรนี้ก็เหมือนกัน ก็เดินดีนะแต่ว่าผมลองไล่จับแล้ว ก็ไม่เข้านะครับ หลักร้อย2ครั้งหลักหน่วยบนบวก3แต่ว่าก็จะเดินแบบสลับบนสลับล่างนะ ก็มีหลายชุดอยู่ มีหลายสูตรที่เป็นสูตร2ตัว อ่ะก็ว่ากันตามนี้ก็แล้วกันนะครับนะถ้าคุณผู้ชม ถูกใจนะครับถูกใจก็ลองตามดูได้ แต่อย่างผมบอกว่าของผมนะ 4-5 งวดละ <laughs> มีงวดสุดท้ายที่เข้าแต่ก็เลขเด่นก็ยังเข้าก็ยังมาอยู่นะ เลขเด่นบางงวดก็ยังเข้าอยู่ที่ดึงตัวเดียวนะครับ แต่ว่าคู่ชุดมันไม่มาให้มีงวดสุดท้ายก็คือ17นี่แหละที่ให้เข้านะ2 อาทิตย์นะครับ โอเคคุณผู้ชมลุ้นกันพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับกับแนวทางลาวพัฒนาผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ